นายธนดลสุวรรณฤทธิ์เป็นผู้ที่รับมอบอำนาจจากนายเบน สมิธค่ะเดินทางไปยื่นฟ้องนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนที่ศาลอาญานายธนดลเปิดเผยว่าเดินทางมาในฐานะตัวแทนของนายเบน สมิธฟ้องนายรังสิมันต์ โรมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหาย100 ล้านบาทจากกรณีที่นายรังสิมันต์ โรมนำข้อมูลของนายเบน สมิธไปอภิปรายในการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่30 กันยายนที่ผ่านมาพาดพิงนายเบน สมิธซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาสมเด็จฮุน เซนอ้างว่าไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ของประเทศกัมพูชาและส่งเงินผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบในไทยรวมถึงมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองไทยบางคนด้วยค่ะ
ผมฟ้องให้คุณโรมจะพูดอะไรก็พูดได้เหมือนเดิมนะครับเราไม่ได้มีการฟ้องปิดปากแต่ถ้าพูดอะไรอย่าทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับอยู่ในความเป็นจริงคุณโรมเนี่ยไปเอาข้อมูลมาจากคุณทอมไลท์นะครับแล้วคุณสาลินีเนี่ยก็ก๊อปปี้มาแล้วก็เอามาแชร์กันที่หน้าเฟซที่ประชาชนเข้าถึงได้คุณโรมก็บอกเองว่าเอามาจากคุณทอมไลท์แล้วผมถามว่าถ้าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลปลอมล่ะ แล้วข้อมูลไม่จริงแล้วคุณโรมจะรับผิดชอบได้ไหมเราจำเป็นครับที่เราจะต้องมาฟ้องศาลเนื่องจากว่าเป็นวิธีเดียวที่เราจะสืบหาความจริงได้ว่าตามที่คุณโรมได้อภิปรายเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องเท็จ
นายธนดลยังยืนยันว่าการฟ้องดำเนินคดีไม่ใช่การใช้อำนาจทางกฎหมายเพื่อฟ้องปิดปากสำหรับการฟ้องในวันนี้ศาลได้ประทับรับฟ้องแล้วค่ะนัดสืบพยานคดีหมิ่นประมาทที่ศาลอาญาในวันที่ 24 พฤศจิกายนส่วนคดีแพ่งศาลก็นัดชี้2สถานทั้งฝั่งโจทก์และจำเลยมาไกล่เกลี่ยกันในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ค่ะ